อ่ะมีคนเคยซื้อชุดให้
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่ามันแพง
ไม่รู้ค่ะก็คือ
แล้วเราใส่ไปไหนคะ
ใส่ไปทำน้ำพริก
แต่ถ้าแบบ ช่วยเพื่อนฝูงหรือคนที่เรารักเนี้ยอ่ะยืมตังไปอ่ะสิบล้านเอาไปเลยสิบล้าน
จริง
ช่วงนี้แพทกำลังช็อตเลยอะครับผม
ปุ๊บไปสิบล้าน <laughs>
มาบอกว่าตรงเนี้ยจอดไม่ได้แต่วิธีการบอกของเขามันมันหยาบคายมาก
อืม
แล้วเขาก็ไม่หยุดคุณจะไม่เห็นได้ยังไงอย่างเงี้ยแล้วไฟคือมันเหมือนฟิวขาดมันหลุดอะ ไฟก็เข้าไปแล้วไฟก็กระชากคอเขาก็ ต่อยมันเลย
อุ้ย เหรอ
ต่อยแม่งเลยมึงมาต่อยกับกูนี่มันก็ชี้หน้ามึงมาอย่างงี้เลยมันมันหลุดไปเลยค่ะ
เราก็นั่งรอจะขึ้นร้องน้องก็นั่งอยู่ข้างๆเราเป็นเพื่อนแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็แบบ ทำแบบจับไม้จะจับตัวจับตัวจะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เราก็ติดอย่างเงี้ย
อ๋อ
<coughs> เราก็หันไป บอกว่า ยูเข้าใจว่าเขามีผัวแล้วยูเข้าใจว่ามีผัวอะ มันก็บอกว่าไม่ได้ไอไม่ได้พูดกับยูเสือกอะไรด้วยประมาณอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
แล้วก็สวย
อ